วันนี้ก็ พอได้ ตุนเสบียงนะครับ ตุนอาหารทำ เก็บไว้ในตู้นะครับ หรือว่าจะทำตากแดดก็ได้นะครับ ตะเพียนก็เข้าเยอะนะครับ แล้วก็เน้นๆที่ปลานิลนะครับ สูตรนี้ สูตรปลาเก็ดปลานิลโดยเฉพาะนะครับ ตะเพียนก็เรื่อยๆ มีคางดำปะปนมานะครับ ไม่ทิ้งนะครับ คางดำเก็บให้หมดนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะไซโบหน่อยนะ ตัวนี้นะครับ โอ้ก็ไซโบนะครับ ขาดเยอะนะครับผม ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ขาดเยอะนะครับ พอดีเบ็ด เบ็ดมันง้างด้วยนะครับ มันอ่อน สวยๆนะครับ ไซส์สวยๆ สูตรเหยื่อก็ในคลิปนะครับ ใน YouTube ก็ติดตามดูได้นะครับ นี่ก็มาช่วงเช้านะครับ จะกินจัดมากเลย จนถึงบ่ายโมงก็เริ่มบ่ายสองก็ไม่ไม่ไม่นะอันนี้บ่ายสามเก็บนะครับ บ่ายสามบ่ายสามกว่าๆจะสี่โมงแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หมายคลองก็พิกัดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลงตรงนั้นได้นะครับ